วันนี้ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเรานะคะก็มีราดหน้าเจสูตรเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบ ปีมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และหาทานได้เฉพาะช่วงเทศกาลกินเจเท่านั้น หนึ่งปีมีครั้งเดียว ซึ่งราดหน้าเจสูตรเก่าแก่นี้นะคะอยู่ที่ศาลเจ้าปุนเถ้ากงในคลองมหาชัย พิกัดลงจากสะพานมหาชัยเลี้ยวขวาไปทางวัดตึกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรศาลเจ้าปุนเถ้ากงจะอยู่ขวามือค่ะพี่ไก่นพสิทธิ์ไกรพัฒธัญกุลอายุ ห้าสิบหก ปี ผู้ดูแลศาลเจ้า ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเราว่า สูตรเก่าแก่กว่า เจ็ดสิบ ปีนะคะ เมื่อก่อนเตี่ยของพี่ไก่ได้ทำอาหารเจขายอยู่ริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว และมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ ได้เกิดเหตุการณ์มีเรือวิ่งมาชนเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง และมาชนตรงร้านของครอบครัวพี่ไก่พอดี จากนั้นมาค่ะจึงได้เลิกขายอาหารเจ และมาอยู่ที่ศาลเจ้าปุนเถ้ากงในคลองมหาชัย และได้ทำราดหน้าเจสูตรเก่าแก่ของเตี่ยที่ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เพื่อให้ผู้แสวงบุญที่ถือศีลกินเจและประชาชนทั่วไป มาทานฟรีในช่วงเทศกาลกินเจ ทานได้ไม่อั้น และยังตักกลับไปที่บ้านได้อีกด้วย
เมื่อก่อนนี้เตี่ย บ้านเราทำขาย เราก็ไปขายเจในหน้าเทศกาลกินเจของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งขายมาหลายเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว แล้ว ตอนหลังที่เราเลิกขายเพราะ หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองมีเหตุการณ์ที่เรือวิ่งมาชนเขื่อน โดนตรงร้านเราพอดี เราเลยเลิก เลิกแล้วเลยเรามาอยู่ที่ศาลเจ้านี้ เราศาลเจ้านี้เราก็ คนรู้จักเราอยู่แล้ว ถึงเวลาหน้าเจ เราก็เลยทำเจพวกเนี้ยให้ทานเสมือนขาย สูตรเนี่ยเตี่ยเขา บอกมาตั้งนมนานแล้วเขาทำมา แล้วก็อีกอย่างมาทานที่นี่แล้วทานให้อิ่มทุกคน เอากลับบ้านได้ นะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายันถึงสองทุ่มในเวลาหน้าเจนะครับ
เทศกาลกินเจที่ศาลเจ้าปุนเถ้ากงในคลองมหาชัยนะคะมีทั้งเมนูราดหน้าเจ เส้นหมี่เส้นใหญ่ และยังมีเมนูโกยซีหมี่เจ ซึ่งการประกอบอาหารนั้นนะคะพี่ไก่บอกว่าใส่ใจทุกขั้นตอนโดยเฉพาะน้ำซุปที่มีการต้มค้างคืนเคี่ยวไว้ตลอด เพื่อนำมาปรุงราดหน้าแต่ละหม้อ ส่วนวัตถุดิบก็สดสะอาดทุกขั้นตอน แต่ละวันจะทำราดหน้าประมาณ สิบ รอบ หมดก็ทำต่อตลอดไม่ให้ขาด ส่วนสูตรบางอย่างนั้นนะคะพี่ไก่บอกว่าก็ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะเป็นสูตรลับจริงๆและไม่เคยคิดขายสูตรให้กับใคร ที่สำคัญขอบอกเลยว่ารสชาติของราดหน้าเจกับโกยซีหมี่เจ ทานได้แบบไม่ต้องปรุง เพราะรสชาติน้ำซุปนั้นอร่อยอยู่แล้ว พี่ไก่บอกว่าถ้าคนที่มาศาลเจ้าปุนเถ้ากงในคลองมหาชัยแล้วไม่ได้ทานราดหน้าเจของที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึง
แต่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเลย เครื่องปรุงที่เขาให้มาก็เป็นแค่ซอสแค่นั้นเอง แต่ ไอ้สูตรที่ของเราทำไว้เนี่ยบางอย่างเราบอกไม่ได้ นะครับเราก็ จะไม่มีการขายสูตรให้คนนอก ให้เฉพาะ ลูกหลานที่เรายังอยู่ในศาลเจ้านี้ทำให้กับศาลเจ้าเพื่อที่จะได้มาพัฒนาในศาลเจ้า
คือรู้เหมือนเรามีต้มน้ำซุปไว้ก่อนไว้เป็นหม้อ
น้ำซุปนี้เราจะค้างคืน ต้มค้างคืนเปิดแก๊สทั้งวันทั้งคืน แล้วพอได้เสร็จเราก็จะถ่ายมา เราปรุงเสร็จจากในหม้อนั่นเลยแทบไม่ต้องปรุงอะไรแค่ใส่น้ำตาลนิดเดียว แค่นั้นเอง
มีราดหน้าแล้วก็มีโกยซีหมี่ด้วย
มีราดหน้ากุยซีหมี่กระเพาะปลาบางวันก็จะเป็นผัดใบกะเพรา บางทีก็จะเป็นเส้นหมี่ผัดกระเฉด ซึ่งเรามีแรงทำไหวตอนไหนเราทำตอนนั้นเลยแล้วแต่ผู้แสวงบุญจะมารอบไหนได้กินรอบนั้นแล้วของทำร้อนๆตลอดเวลาไม่มีการทำค้างทิ้งไว้ให้ไม่มี
วันหนึ่งทำกี่รอบอะ ตกแล้วประมาณ
วันหนึ่งทำอยู่ประมาณ สิบรอบเกิน คือมาจำนวนเท่าไหร่ จะดึกจะอะไรเราอยู่เราทำให้ทานตลอด
เหมือนคนรู้ว่า หน้าเจ
เป็นไฮไลท์ที่นี่
ไอไฮไลท์ที่นี่เลยคนต้องมาแบบ
ใช่ ถ้ามาถึงศาลเจ้านี้ถ้าไม่ได้กินศาลมาถึงศาลเจ้าปุนเถ้ากงคลองมหาชัยแล้ว ถ้าไม่ได้กินราดหน้าเจในศาลเจ้านี้ก็เหมือนมาไม่ถึง
พี่ไก่บอกนะคะว่าตนเองนั้นอยู่ที่ศาลเจ้าปุนเถ้ากงในคลองมหาชัยมา สามสิบ ปี และทำราดหน้าเจเลี้ยงคนช่วงกินเจมาตลอด ส่วนความรู้สึกที่ได้ทำตรงนี้ ซึ่งพี่ไก่ก็บอกว่าความศรัทธาของคนไม่เท่ากัน แต่ชีวิตของพี่ไก่เริ่มมาจากไม่มีอะไรเลย ก็ได้พรจากศาลเจ้าแห่งนี้ หมอไม่เคยหายาไม่เคยกิน เกิดอุบัติเหตุอะไรก็ไม่ถึงขั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัว พ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง กิจการการค้ารุ่งเรืองทั้งนี้ผู้แสวงบุญที่มาร่วมงานไหว้เจ้าเก้าศาลเทศกาลกินเจสมุทรสาคร ขอเชิญมาทานราดหน้าเจที่ศาลเจ้าปุนเถ้ากงในคลองมหาชัย ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทุกวันในช่วงเทศกาลกินเจ ทานที่ศาลเจ้าและยังสามารถนำกลับไปทานที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ
อยู่ในศาลเจ้านี้มาสามสิบปีอ่ะ สามสิบปีแล้วพอเราเริ่มเลิกจากตรงนู้นมาเราก็ทำเลี้ยงคนตลอด
เรามีความรู้สึกไงบ้างที่เราได้ทำอันเนี้ยเราเลี้ยงคนในช่วงเจค่ะความรู้สึก
อ่าความศรัทธาของเราเนี่ย แต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ สิ่งที่ผมได้มาจากไม่มีอะไรเลย ก็ได้พรได้อะไรจากในเนี้ย อ่าหมอไม่เคยหา ยาไม่เคยกิน เกิดอุบัติเหตุอะไรก็ไม่ถึงขั้นเจ็บเนื้อเจ็บตัว พ่อแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงลูกหลานแข็งแรงกิจการการค้าเจริญรุ่งเรือง เราถึงสัตว์มีตัวในการที่เรา ถึงจะมีจิตใจศรัทธาที่เราต้อง เอ่ออยู่กับศาลเจ้าเรียนเชิญนะครับผู้แสวงบุญที่มา ร่วมบุญในงานเจของจังหวัดสมุทรสาครไหว้เจ้าเก้าศาลนะครับ อขอเรียนเชิญมาทานราดหน้าเจที่ศาลเจ้าปุนเถ้ากงคลองมหาชัย ตั้งแต่เวลา สองโมงเช้าถึงสองทุ่มได้ทุกวัน และสามารถนำเอากลับบ้านได้ เพื่อที่เราจะหวังแค่ผลบุญเท่านั้นนะครับ